โอมชานติ วันนี้วันที่ 14 เดือนมกราคมปี 2026 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ให้ทำตามคำสั่งอันสูงส่งของพ่อในทุกๆย่างก้าว ฟังพ่อผู้เดียวเท่านั้นแล้วลูกก็จะไม่ถูกโจมตีโดยมายา คำถามอะไรคือพื้นฐานของการได้รับสถานะที่สูงส่ง คำตอบเพื่อที่จะได้รับสถานะที่สูงส่ง ให้ทำตาม ทุกคำสั่งของพ่อ อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ตราบเมื่อลูกๆได้รับคำสั่งจากพ่อให้ยอมรับ โดยปราศจากความคิดเห็นมากกว่า ข้อที่สองให้มั่นหมายตัวลูกเองอยู่ในการศึกษาทางจิตวิญญาณนี้ ลูกจะต้องไม่จดจำใครอื่นใด เมื่อลูกตายโลกก็จะตายไปกับลูก เพียงเท่านี้แล้วลูกก็จะได้รับสถานะที่สูงได้ สาระของคุณธรรมจุดแรก มายานั้น จะแข็งแรงมากๆ และก็มาอยู่เบื้องหน้าลูก อย่าได้กลัวเธอ จงมาเป็นผู้พิชิตมายา ทำตามสีบัตรในทุกย่างก้าว แล้วมีความเมตตาต่อตัวลูกเอง จุดที่สองให้โชว์ชาร์ต ที่แท้จริงของลูกให้กับพ่อ มีชีวิตอยู่เยี่ยงผู้ดูแลผลประโยชน์ ฝึกฝนที่จะอยู่ในการจดจำในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นดอกกุหลาบทางจิตวิญญาณและกระจายกลิ่นหอมทางจิตวิญญาณของลูกให้ออกไปไกลๆและกว้าง เช่นผู้รับใช้ทางจิตวิญญาณ ดอกกุหลาบทางจิตวิญญาณจะกระจายกลิ่นหอม จิตวิญญาณของพวกเขาออกไปไกลและกว้าง ด้วยทัศนคติทางจิตวิญญาณของพวกเขา จิตวิญญาณสูงสุดนั้นถูกล้อมไว้อยู่ในสายตาของเขาตลอดเวลา พวกเขาจะมองดูที่จิตวิญญาณดวงญาณเท่านั้นและก็พูดกับดวงญาณ ฉันเป็นดวงญาณแล้วฉันก็จะเดินอยู่ภายใต้ ร่มฉัตรของดวงญาณสูงสุดอยู่เสมอ คลันวันหาผู้เดียวผู้ที่ทำฉันให้ทำทุกสิ่ง ของฉันเองดวงญาณ คือดวงญาณสูงสุด ผู้ที่มีประสบการณ์กับพระเจ้าอยู่อย่างปรากฏตัวอยู่กับพวกเขาในทุกวินาทีนั้น จะอยู่อย่างไม่เสื่อมสลาย ตลอดเวลาและอยู่ในกลิ่นหอมทางจิตวิญญาณของเขาตลอดเวลา และนี่ก็คือคุณสมบัติพิเศษอันดับหนึ่งของผู้รับใช้ทางจิตวิญญาณ คติพจน์การอยู่อย่างเป็นอิสระจากอุปสรรคและรับอันดับหนึ่งในการทำงานรับใช้ก็หมายถึงการเป็นดวงญาณที่มีโชคอันดับหนึ่ง อัจฉะโอมชานติ